ห่างหายกันไปนานครับกับ vlog การซื้อรถครับวันนี้ฮะเรากำลังจะเดินทางไปต่างจังหวัดอีกแล้วครับเรากำลังจะเดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรีครับบรรยากาศแบบนี้ครับท่านจะได้เห็นวิธีขั้นตอนการดูรถของเราครับและท่านก็จะได้เห็นวิธีการคุยกับลูกค้าของเรา และก็การต่อรองของเรา และก็รถที่เราคัดมาแต่ละคันว่ามันต้องมีคุณภาพจริงๆครับแต่วันนี้พิเศษอย่างหนึ่งครับเนื่องจากว่าลูกค้าของเรานะครับเป็นแฟนเพจของเราด้วยนะครับและลูกค้านะฮะเปิดร้านอาหารชื่อว่าร้านพริกแกงนะครับอยู่จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งลูกค้าก็บอกว่าเออมาเนี่ยมาที่ร้านเขาเลยร้านอาหารเขาอร่อยมากๆเลยนะเราก็บอกว่าอ้าวพี่อร่อยจริงหรือเปล่าถ้าอร่อยจริงผมไปกินเลยนะเขาบอกว่างั้นมากินเลยไม่ต้องซื้อรถเฮ้ยเราก็บอกไม่ได้งั้นเราจะซื้อรถไม่กินก็ได้ <laughs> ไม่ได้เออเราก็ต้องไปกินด้วยไปซื้อรถด้วยครับงั้นวันนี้ท่านจะได้เห็นสองอย่างในเวลาเดียวกันครับก็คือซื้อรถด้วยแล้วก็ไปกินด้วยฮะที่ร้านพี่เขาคนนี้ครับไปครับ ระหว่างทางครับเราก็หาจุดยึดเหนี่ยวจิตใจกันครับนี่ฮะ ไหนพี่ นี่ครับ เราก็มาดูพระองค์หนึ่งครับทุกคนที่ชื่ออะไรนะครับ
เอ็มครับเอ็ม
นี่ฮะเป็นหลวงปู่ศิลาครับได้หลวงปู่ศิลาศิลาจันโทซึ่งเรากำลังจะไปซื้อรถครับแต่แวะซื้อพระก่อนแป๊บหนึ่ง ถ้าสมมติว่าจะซื้อขายพระต้องติดต่อพี่ที่เบอร์อะไรครับพี่
ไม่เป็นไร <laughs> ได้ได้ครับ
ที่เพจพี่ได้ไหมที่เพจพี่ได้ไหม อ่ะงั้นเดี๋ยวผมขึ้นเพจให้นะไปครับพี่ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เดินทางปลอดภัยครับพี่
ครับ ขอบคุณนะครับ ครับผม
ร่ำรวยร่ำรวยครับไปไปต่อกาญจนบุรีคือเหตุผลที่ซื้อพระองค์นี้นะครับเพราะว่าพระของหลวงปู่ศิลาครับตอนนี้ก็กำลังดังเนาะนะครับแล้วท่านก็มีชื่อเสียงในเรื่องของเมตตาแล้วก็พระรุ่นนี้ชื่อพระรุ่นว่าพระพุทธเจ้าสิบชาติเป็นพระรูปยืนท่านเคยกล่าวไว้ว่าถ้าหากใครมีพระองค์นี้ของท่านล้มลุกคลุกคลานอยู่ก็จะลุกขึ้นมายืนได้นะครับเป็นพระรุ่นนี้นะครับเป็นความเชื่อเนาะเป็นความศรัทธานะครับแล้วผมเองก็พอไปเห็นท่านแล้วก็รู้สึกว่าศรัทธาก็เลยหามาติดตัวไว้สักหนึ่งองค์นะครับพระแต่ละรุ่นนะครับจะมีจำนวนการจัดสร้างซึ่งพระเนื้อนวะตัวนี้มีจำนวนการจัดสร้างอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ซึ่งองค์นี้ที่เราได้มาเป็นเลขที่ตรงกับผมพอดี รถทะเบียนผมทุกคันเลขนี้หมดเลยแปด แปด แปด หก หก แปด แปด แปดนะครับอันนี้ก็จะเป็นเลขหกแปดแปดเนี่ยแล้วมันตรงพอดีก็เลยอ้าวโอเค รับไว้หนึ่งองค์ฮะดูแลครับหลังนี้ก็ขอให้ท่านนะครับช่วยเราด้วยนะครับในขณะที่เศรษฐกิจแบบนี้ท่านก็ต้องช่วยผมนะสมัยก่อนก็คิดว่าถ้าหากว่าท่านช่วยเราเราก็นิมนต์ท่านมาอยู่ที่คอแล้วถ้าท่านไม่ช่วยเราเราก็จะนิมนต์ท่านมาอยู่ในใจส่วนพระไปไหน <laughs> ท่านช่วยผมด้วยนะ สวัสดีครับพี่ <laughs> พี่พี่จะให้ผมดูรถพี่ก่อนหรือว่าพี่จะดูรถผมก่อน ดูคันนู้นก่อนใช่ไหมครับได้เลย เข้าศูนย์ตลอดไหมครับพี่
เพิ่งจะเข้ามาไม่ไม่ถึงอาทิตย์เลย
เหรอครับ เนี่ยดูครับ เห็นไหมเนี่ยน็อตไม่มีขยับเลยครับนี่ไม่เคยทำสีเลย เป๊ะหมดครับตอนนี้สวยมากถ้าเป็นตัว อาร์ เอส เนี่ยมันจะเป็นเบาะแดงแบบนี้เป็นเบาะผ้านะใครบอกว่าเฮ้ยรถตัวท็อปต้องเป็นเบาะหนังนะดูนะครับเนี่ยนี่รถตัวท็อปเป็นเบาะผ้าก็มีนะครับแล้วถ้าสมมติเปลี่ยนหมดเสน่ห์มาเลยนะ อืมนี่มีตรงนี้พี่ มีตำหนิอย่างนี้เนี่ย สองจุดยางติดรถเลยใช่ไหมครับ อืมแต่มันก็ใกล้หมดแล้วเนาะพี่เนาะไม่ใช่ใกล้หมดนะหมดแล้ว นะพี่โล้นเลยตรงนี้ หนังกบ อร่อยอ่ะช่วยแนะนำอาหารผมหน่อยได้ไหมครับพี่ว่าทั้งหมดนี้มีอะไรบ้างอันนี้เป็นรายการที่ขึ้นชื่อของที่นี่เลยถูกไหมพี่
เน้นพริกแกงแกงป่าครับมีพริกแกงทำเอง
อ๋อนี่แกงป่าอ่าแล้วนี่คืออะไรพี่
ทอดมันปลากาย
มันต่างจากร้านอื่นยังไงพี่
ก็เหมือนเหมือนกันปลากาย
เหมือนกัน มันไม่ต่างกันนะอ๋อเหมือนเหมือนกันอ่ะเออ
ใช่ปลากายเหมือนกัน หมูป่าครับ
อันนี้ผัดเผ็ดหมูป่าผมรู้แล้วว่าทำไมพี่ถึงทำอาหารแบบเผ็ดๆอร่อยเพราะแก้วนี้แน่เลยใช่ไหมพี่อันนี้เป็นน้ำเก๊กฮวย
ครับ
น้ำเก๊กฮวยโซดาอันนี้คืออะไรครับพี่
ไข่เจียวซาลาเปาครับ
แล้วเนี่ยฮะ
ไก่รวนเค็มครับ
รสชาติมันจะออกไงผมขออนุญาตชิมได้ไหม
ได้ครับ
อืมอร่อยเลยอ่ะ
<laughs> ยัง
ยังเหรอโทษทีครับ เฮ้ยอันนี้อร่อย อร่อยเลยพี่แล้วต่อไปเลยครับพี่อันนี้คือ
ชูชีปลาคังครับ
ปลาคังนี่คือได้ขึ้นชื่อของเมืองกาญอยู่แล้วอันนี้คือกบใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วพี่เขาไม่ได้ใช้กบธรรมดานะฮะอันนี้เป็นกบเคโล นะครับกบเคโลสั่งมาจากประเทศญี่ปุ่น
<laughs>
นะครับ ก็คือที่มันจะต้องเก็บจริงๆอ่ะพี่ตรงล้อหลังขวาเขาเรียกว่าสะโพกนะพี่ข้างบนนะครับกันชนหน้าฝากระโปรงประตูหน้าซ้ายประตูหลังซ้ายแล้วผมเลยคิดว่าถ้าเก็บสีอะผมเก็บรอบล่างรอบล่างหมายความว่าไม่ไม่ต้องเก็บหลังคาใช่ไหมเก็บรอบล่างเลยดีกว่าถ้าผมทำก็อยู่ประมาณหมื่นสองโดยประมาณหมื่นถึงหมื่นสองแล้วแต่อู่แล้วแต่เราจะรู้จักกันยางเปลี่ยนชุดหนึ่งก็แปดพันถึงหมื่นหนึ่งไหมอันนี้คือราคาผมนะเหตุผลที่ผมต่อรองมีแค่สองเรื่องนี้แหละอย่างนี้พี่ผมเอา นะเก็บสีหมื่นหนึ่งขอต่อหมื่นหนึ่งอันนี้ผมพูดตรงเนาะเปลี่ยนยางหมื่นหนึ่งขอต่อหมื่นหนึ่งเพราะสุดท้ายแล้วถ้าพี่จะเก็บมันไว้ทำกลับทำให้มันสวยเหมือนเดิมก็มีค่าเท่ากันเพราะว่าพี่จะต้องจ่ายแพงกว่าผมได้ประมาณสักสองหมื่นสองหมื่นห้าด้วยซ้ำถ้าได้ก็จบได้เลยครับพี่ ผมขอพี่ผมไม่ได้ต่อรองเพื่อถูกลงนะพี่พี่ต้องเข้าใจเพราะผมเอาไปเก็บปุ๊บใช่ป่ะเก็บสองหมื่นก็มันจะชนดี เชิญเชิญนั่งก่อนได้ครับพี่มาเชิญนั่งก่อนได้พี่
ได้เดี๋ยว
เช็คแฮนด์หน่อยจับมือ เมื่อกี้ผมได้คุยกับพี่เขาไปแล้วก็คือผมอ่ะก็คุยว่าด้วยความที่รถมีประกันนะครับคือถ้ามีประกันนะพี่มันจะเสียค่า
ลืม
excess แค่ สองพัน แล้วที่เหลือก็เก็บได้เลยคราวนี้คือผมเองก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงิน สองพัน หรอกแล้วก็ไปได้ผมไม่ได้มาต่อให้มันถูกลงนะแต่ถ้าเอาราคากลางทั่วไปที่ซื้อก่อนนะ มาถึงรถแบบนี้ก็ต่อไปที่ ซึ่งผมไม่ได้ทำแต่งงานผมผมมีเหตุผลจริงๆนะครับเดินทางมาไกลพี่แล้วเราเคยคุยกันด้วยผมไม่มีทางที่จะมาต่อพี่นู่นนี่นั่นไม่ไม่เราเราชัดเจนเราชัดเจนว่า
แต่ใจพี่ก็ยังไม่ค่อยพร้อม
ไม่ไม่มีรถใช้ด้วย
ที่ผมต่อราคาพี่อ่ะผมต่อด้วยเหตุผลจริงๆผมไม่ได้ต่อว่าเอาถูกถ้าต่อเอาถูกนะสนุกกว่านี้เยอะพี่ใช่
เข้าใจ
ได้
<laughs> สนุกกว่านี้เยอะ
แผน
คือความซื้อ
เดี๋ยวไปคุยเลย
เขาเขาส่งมาแล้วก็นี่
เคลียร์
เอาไง เดี๋ยวที่ผมมันเล็กไป
ไม่พี่ถ้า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 โอเคผมขอบัตรประชาชนพี่เลยครับเป็นสำเนาที่ให้ที่บอกให้เตรียมไว้ครับได้แล้วจบได้เลย
ไม่ไม่ใช่
สอง
เอางี้ผมให้ทิปหลานคนนี้ผมให้ทิปหลานคนนี้แล้วจบเลยนะ
นะครับครับครับ
โอเคขอบคุณครับพี่ครับผมเคยโม้ไปใน Facebook ผมว่าใครจะซื้อรถฟังทางนี้
ให้ใช่ใช่
ผมจะให้ราคาที่สูงที่สุดสูงเท่าตึกมหานคร
ใช่
วันนี้พอมาเห็นผมตัวจริงแล้วได้นั่งคุยกันแบบนี้ที่ผมโม้ไว้เลยเป็นเรื่องจริงไหมครับพี่
ไม่โม้ไม่โม้อ่ะพูดไม่โม้
โม้ไหม ไม่โม้นะ
ใช่ confirm ค่ะ
confirm นะครับวันนี้ขอบคุณพี่มากนะครับพี่ขอบคุณครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปกับพี่ที่รถหน่อยนะครับได้ครับ
ได้ ได้
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับผมมีเรื่องจะสัมภาษณ์พี่คือใน Facebook ผมนะผมอะลงไว้ว่าผมให้ราคาสูงเท่ากับทหารเลยเพราะว่าทหารนี่สูงสุดอยู่แล้วครับพี่ผมโม้หรือเปล่าฮะหรือเป็นเรื่องจริงครับพี่
เรื่องจริงครับ
เรื่องจริงเนาะราคาที่ได้นี่เป็นไงพี่
ก็ พอใจครับ
พอใจนะนะพี่ถ้าเป็นที่อื่นผมไม่ได้ให้ขนาดนี้นะพี่นะ
ใช่
<laughs> ร้านอาหารพี่เขาอร่อยมากนะครับชื่อร้านพริกแกงนะครับอยู่ที่ไหนครับพี่
เมืองกาญครับตำบลลาดหญ้า
อยู่ตรงไหนครับ ตำบลลาดย่า
อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ถ้ามาไม่ถูกต้อง search ใน Facebook ว่าอะไรครับพี่
ร้านพริกแกงลาดหญ้าจังหวัดกาญจนบุรีครับเปิดสิบเอ็ดโมงครับ
ปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งนะฮะคนเต็มเลยไม่ใช่ <laughs> เปิด สิบเอ็ดโมงปิดกี่โมงครับพี่
ครับ ครัวปิดทุ่มครึ่งครับ
ครับอร่อยไม่อร่อยดูนี่ฮะ ขอบคุณนะครับพี่สำหรับอาหารมื้อนี้อร่อยมากอร่อยไหมครับทุกคน อ่าแล้วราคานะเมื่อกี้เราสั่งไปกี่อย่างเจ็ดอย่างแล้วอาหารนี่คือแพงๆทั้งนั้นนะหมายความว่าวัตถุดิบมันควรจะแพงกว่านี้ทั้งหมดเช็คบิลมาพันสอง เยี่ยมมากพี่วันนี้ขอบคุณครับพี่ขอจับมือทิ้งได้พี่เขาเป็น เอฟ ซี ด้วยนะเป็น เอฟ ซี พวกเราด้วยฝากติดตามพวกเราต่อไปนะครับพี่ขอบคุณครับพี่ฝากถึงคนที่กำลังจะขายรถกับเราหน่อยครับ
ใช่ เชิญที่ดีคาครับ
โอ้โหขอบคุณครับพี่หวานเจี๊ยบขอบคุณครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปพวกเรา